สวัสดีตอนเช้านะครับผมของวันพุธนะครับผม หลังจากที่มีฝนตกทุกวันนะครับผม วันนี้ก็เลยมาอัปเดต ทีมงานสามประสานนะครับผม ซ่อมเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้ก็ เตรียมพร้อมนะครับผมเนาะ พี่ใหญ่น้องกลางน้องเล็กนะครับผมช่วยกันนะครับผม ฟังเสียงธรรมชาติไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวชมบรรยากาศหนองหานนะครับผมรอบๆเนาะ นี่ครับผมก็จะเป็นบริเวณที่ ระบายน้ำนะครับผมประตูระบายน้ำนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมตรงประตูนะครับผม ก็จะเป็นศูนย์รวมนะครับผมในการที่จะรับน้ำนะครับผมจาก ชุมชนต่างๆบนภูเขานะครับผม ก็บริเวณนี้แหละครับผม ปีนี้ฝนดีมากนะครับผมตกเกือบทุกวันนะครับผมสกลนครนะครับผม ดีที่เรามีหนองหานนะครับผมเป็นแหล่งระบายน้ำนะครับผม ก็ นี่นะครับผมเป็นทีมงานทางน้ำของเทศบาลนครสกลนครเรานะครับผม ก็จะมีหัวหน้าช่างนะครับผมมาดู ครับที่ยืนอยู่นะครับ ซ่อมกันไปดูแลกันไปนะครับผม ช่วงนี้ภารกิจอาจจะยังไม่มีนะครับผมก็ เป็นช่วงดูแล อันไหนที่ ซ่อมแซมได้ก็ซ่อมนะครับผม แต่อะไรก็รอนานหน่อยนะครับผม เรียกว่าเอามา standby ไว้ตรงนี้นะครับผมเพราะว่า ถ้าไป standby ตรงทางน้ำก็จะทำให้ น้ำไหลไม่สะดวกนะครับผมปีนี้ปริมาณน้ำฝนเยอะนะครับผมแต่ว่าดีที่หนองหาน ระบายน้ำได้ดีนะครับผมอาจจะมีข่าวช่วงอาทิตย์ก่อนนะครับผมที่ว่า เกิด อ่างเก็บน้ำห้วยทรายนะครับผมแถวบริเวณบ้านผมเนาะ มหาลัยราชภัฏเทคนิคอาจจะน้ำท่วมนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ ทางเทศบาลก็พยายามปรับปรุงนะครับผม ขุดขยายคลองให้เยอะขึ้นนะครับผม ผมก็เลยเก็บ ครับมุมตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมตรงที่เป็น จุดเปิดประตูน้ำนะครับผม แป๊บหนึ่งครับ ครับผมบริเวณนี้นะครับผมที่เป็น ที่ระบายน้ำนะครับผมหรือเปิดประตูน้ำนั่นเองนะครับผมเราจะเปิดด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับผม แต่เวลาที่ ทำปริมาณน้ำเยอะๆเราก็จะเปิด3บานนะครับผมวันนี้เราเปิดบานเดียวนะครับผม ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมนี่แหละครับผม บริเวณ มวลน้ำก็จะไหลมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็จะมีเครื่องสูบน้ำนะครับผมที่สูบเข้าไปในบ่อนะครับผมเก็บไว้นะครับผม ระบายไปอีก จุดหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมเครื่องสูบน้ำนะครับผมที่ทางเทศบาลนครเตรียมไว้นะครับผม ก็ หลังจากที่ไม่ได้ค่อยลงคลิปนานนะครับผมบางทีผมก็ ทำหลายๆอย่างนะครับผมตอนนี้ก็บางทีผมก็ไปกับ หัวหน้าด้วยนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ค่อยลงคลิปนะครับผมก็ ขอเป็นคลิป เรื่องราวของสถานการณ์น้ำในจังหวัดสกลนครให้เพื่อนๆได้ชม ถ้ามีเหตุการณ์ยังไงก็จะพยายามนะครับผมลงคลิปบ่อยๆนะครับผมให้เพื่อนๆได้ชมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผมที่ให้กำลังใจหนุ่มสกลคนหนองหานด้วยดีเสมอมา สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ